นี่ได้ปลาสลิดมันอยู่ทางนี้
ฮะ
ปลาสลิดสิ
มันอยู่ผมบอก
เออมันอยู่ทางนี้
น้ำมันห่อนมันบวนอยู่ต้อง
อ่ะปล่อยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่มาปล่อยตรงนี้นี่
ปล่อยแล้วแต่ว่าปล่อยเก็บเสียง ต้นกล้วย
น่ายุบไหม ไม่ยาลาบเลย
นี่
นี่แม่ทางใต้น่ะแม่
นี่เลยนี่ ใส่แตะมาที่ครับ มันบกินมันก็บกินลอยข้างล่างนี่แหละ สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้จะเอาปลา ออกจากกระชังนะครับ ดูดิว่ามันตัวขนาดไหนแล้ว โอ้โห กันตัวดูนี่ ลงไปแล้ว โอ้ย น้ำลึกแท้ ดูตัวมันก่อนนะครับ ขนาดไหนแล้ว หนักมาก
ใจป่า
ปลาน่าจะอยู่ในนี้ โอ้ ตกใจท่านนะ ตัวขนาดไหนแล้วคอยคอยดูนะครับ อยู่ข้างล่างเยอะมาก โอ้ ต้องระวังปัก ปักไม่เพิ่น เห็นไหมวะ เอ๊ะ ต้องออกแล้ววะ
นั่ง
นี่ครับ ปลาเผาะ ปักมือผมไปละปล่อยแล้วนะ เราจะปล่อยออกแล้วนะครับ ให้เขาอยู่กับธรรมชาติโอ้เงียงปักข้านี่ออกอะไรก็ ที่ได้ไป ปักมือกับปัก ค่อยๆปลดไป ถ้าเงียงมันสิบนี่เลย โอ้ค่อยๆได้อยู่ จากเอามาเลี้ยงตัวเล็กๆนะครับ มันใหญ่แล้ว อันนี้หมดฮะ ดูหันยังก็ยังบ่ตาย
อืมถ้าจะหาเอาขึ้นมาแตะซะมันก็ยังบ่เป็นหยัง
นี่ครับตัวขนาดนี้แล้วครับ เอาไปลูกไป เดี๋ยวไปแก้เชือกตรงนี้นะ ออกให้อยู่บ่กัน มันเคยอยู่บนถอดออก
ฮัลโหล
นะ
อยู่สระปลาทำไม
ปล่อยให้เขาออกไปผจญภัยข้างนอกก่อน โอ้ยหินจะไหล ปลายังไม่ไปเลยครับ เป็นกับข้าอยู่ยังข้าอยู่ โอ้หลายตัวขาด ครับ ไปลูกไป อ้าวไปยังเรียนกลับมาที่เก่า เคยอยู่เนาะ
ปลาซิวผู้ดองออกพุ่นน่ะ
โอ้ยก็คือ
มันปลาซิวมันเข้ามาได้ใด
มันอยู่ตัวที่แรกเลยปักปักมา ไปกันหรือยัง บอลพูด
เด้น่ะติดอยู่นะ
อ่ะพูดอีกที ดูดูทางหลัง ตัดตัวรอบ
อืมฮักไม้ไผ่ฮัก อืม
เอาดึง
ไม้ไผ่มันบ่แข็งแรง
เอาตรงกลางสิ ตรงกลางเนี่ย น้ำมันแห้งแล้วก็ว่าเป็นยังไง ออกหมดแล้วเนาะ ดินนั่งเลยนะ ก่อนง่ายเลย ดูดเลย ยิงยัง ปลากินนึกว่านกกินนะ ปลาน้ำแห้งเราไม่ต้องไปต้องห่วง นี่เราดอกปลาไม่มีแล้ว
อ้าวกบ
อ่ะ ซิวตัว ตรงนั้น อ่าเรียบร้อย ปลาเผาะก็ออกสู่น้ำลึกแล้วแม่เลย พวกบอนนี่นี่แม่เลย
ปลาเผาะอะไรปลาดุก
ปลาเผาะ
แม่ปลาสลิดนะ
เป็นหมู
มันเร็วเหรอมันบ่ได้อยู่เป็นหมู่นะ
นี่ตัวใหญ่ๆสลิดใหญ่ๆ
นี่ อันนี้มันเป็นบ้านนี้มันอันนั้นเขาต้องเอาอัน นั่นมาคุดถมมันแบบนี้
อันไหน
อันนี้
เอออันเห็ดเนียงนะ